ป้า เมื่อกี้นี้เนาะพ่อไปใส่อันดางเจียมา ป้าได้ บ่ให้เขาสาวหัวพอ
ครับไป
ป้าสาวปลายตู่
เจียดังปึ๊ก
ป้าทุกคนตัวเจียเห็นไหม
ไปไป
ไปบึดเดียวทุกคนบ่ฮอดชั่วโมงคำพอไปนะ บึดเดียวหนึ่งได้หลายให้หลายว่า ป้า
โอ้เบิ่งตัวหนูนะ
คุณนะคุณนะ
โอ
ตัวห้นูดิ
หลายแท้เบิ่งจักโตนับเบิ่งก่อน
นับไหม
หนึ่ง
บ่เบิ่งโทรศัพท์เลยเบิ่งตัวหนูละ
สอง
เสือวิ่งว่ะ
สามสี่ห้า
มาทึกด่างติ
หกเจ็ด
เออมัน
แปด
ใส่คะแนนมัน
เก้า สิบสิบเอ็ด
ให้มันถึกตัวหนึ่งก่อน
สิบสองสิบสาม
ถึกแล้วฮักปีกไว้
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ถ้าบ่ทันก็ว่าซ้ำเรียบร้อยเลย
ป้าจนเอาบ่ทัน
สิบเก้าสาวสิบเอ็ดโต
ป้าเสาเอ็ดโต
ผมไม่ใช่
เดี๋ยว
อันนี้
เฮ้ย
อันภาษาไทยเป็นห้องอย่างข้างข่าวอ่ะ
ทางข่าว
อืมข้างข่าวเนาะ
นางเป่าพยานนางเป่า ขึ้นยาน
มาเอาเข้ามา
เฮ้ย
โอ้ย
ถอดไปหน้าน่ะนะ
เอา
เก็บถ้ากันเก็บตาไว้เฮ็ดให้น้ำ
แบ็คแมน
แบ็กแมน
บ้าน ทุกคน เจียนะลายให้ลายว่าพอเอามาเมื่อกี้เพิ่นไปบึดเดียวนะไปใส่มองเจีย
ทึกมองวะนี่พอ
เด้พึ่งมองเจียที่กันด่างวะ
เอ อทึก
ด่างเจียนะ
เออ
ตัวบักใหญ่เลยทุกคนรู้ไหม
นี่
เอาเป็ดตัวเองมากิน
ฟาดกี่ตัว เมื่อกี้นี้พ่อไปเอามาเนาะ
นี่ต้องกิน
เดี๋ยวจังหน่อยซีอันซีโลกเนาะเพิ่นกินข้าวแล้วแล้วพอซีลก
ถ้ากินข้าว
ลกเอาขนเอิกขนอะไรมันออกเนาะ
ของผู้เดียวลูก
คันเอาไปขายนี่เพิ่นขายโตเขาเด้อแม่
พ่อเมื่อตามที่โตผมมันสิพันละ
โอ้
เก้าพัน
อันมาสาวห้าพันก็สามสี่ตัวนะ
มีแต่ผู้ซื้อผู้มีผู้ขายละเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ตัวละสิบพัน
ไปเด้อพี่โอ พูซะพูซะ พูเด้
ใช่สามตัวเช้า
เรื่องมาให้ตู้
ฮะ
เอาไปเถอะอันเถอะโก้งเอาไปเถอะไปติ้งสี่ตัว
เออแบ่งให้ปะติง
อืม
อันนี้แม่นสี่โตประมาณสองห้าพันกีบเนาะถ้าขายอันเพิ่นขายอยู่ลาวนี่นะ
อืม
เอาบ่ทัน
สองห้าพันกีบประมาณจากบาท
อ้าว มันพูดเดี๋ยวป้าโทรศัพท์มีตู้แห้งเป้เนาะบีโอเอ้ย
เอาไว้ใช่ไหม
นะ
พักมือก่อน
พอวะหัน
พัดไปคอนแม่
อันนี้สิเอาไว้ลกเนาะจักหน่อย เพิ่น ขายอยู่ตลาดนี้ส่วนหลายหันฮะ
ได้สิบตัว
สเอ็ดโต
เจ้าเอ็ดวะ
เพิ่นขายอยู่ตลาดหันช่วงนี้กะบ่ค่อยมีอะเนาะแม่เนาะเกือบว่าบ่มีขายเลย
อืมบุพันมี
ห้าอ่าห้าโต
ตัวเยอะดี
ประมาณ สห้าพันเนาะ
อืม
เบิ่งสห้าพัน
บ่แม่นบ่ฮอดห้าโตสองห้าพัน
ประมาณจักโต
บ่แม่นสี่นี่วะ
เออสี่โตเอาไรสี่โตสห้าพันเนาะ
โอ้ มันตัวเยอะเขาก็ขายแพงก็ ตัวน้อย
ประมาณห้าสิบบาทเนาะสี่โตห้าสิบบาท
อืม
อยู่ยูพีเพิ่นกินกันได้นี่ปีนึงมันสิออกเทื่อนึงเนาะช่วงฤดูนี้แหละ
นั่นหา
เจียมีนะ นี่เออช่วงฤดูหนาวอันนั้นจะเอาไปให้ป้าติ้งเนาะ เดี๋ยวน้องลี่สิมาลองลกเจียเบิ่งเนาะทุกคนเนาะนี่ ครั้งแรกในชีวิตที่ลกเจีย ลกขนหน้าเอิกมันเนาะ ขนหน้าเอิกกับขนหลัง นี่ จวดจวดอันนี้น้ำที่ต้ม อึบ
นี่เป็น นี่นกเจีย
ลกเจีย
มันตายแล้ววะ
อืม
น้ำบุมาถึงต้น ยานะกันนะ มันลูกผีใช่ปะ
<laughs>
น้ำขาว
เดี๋ยวน้องลี่สิตั้งกล้องไว้เนาะเพราะว่าบ่มีคนจับกล้องให้ มันยากในการลกขน นี่ ลกขนออก
ชิเดอรี่วัด
เด้ ก็บ่ได้ยากก็ล่ะ จุบเอาว่ะ
คาซิตี
อืม
คาซิตีลูกวะ คาซิตีลูก คาซิตี
อืม
โอ้ยคาซิตี
เห็นดอกผู้เด้อเกาะ
จองอยู่สิเด้อ
อันเห็นคนวังล่วงเอาบัตรมายาย
บ่เป็นดองติ
บ่แม่นดองว่ะ
พระเจ้าสิเฮ็ดอันควัน
เออ
เป่ามาหิวอยู่
อย่าไปเด้อ บอกไป
สามแสน
ประตู
ตาย
ไม่แล้ววะ โอ้ยมันปิ้ง ย่างละ
อืม
ลามเนาะ
จะไปส่งแสนห้าอีก
นี่เสื้อนี่
เมื่อแล้ว
ได้แล้วที่สินี่
ปีกมันบ่ได้ลกหวะ
อึ
มาที่เป็นโลกได้
เอาแต่อันคนหน้ากับคนหลังออก
อืม <laughs> มาแล้วมาแล้วตาเอ๋
แล้วถ้าผมจงไว้เลือดมันลายคน
ไปอินให้เขาซะ
ยานเดใช่ไหม
โอ้โหโอ้โห
โอ้บ่เอาเด้อบ่เอาเด้อ
โอ้โอ้ฮ้อน
ไปไปหาพ่อไป
ฮีฮี หาพอไป หาซิดไป
ไปหาพ่อไป
แม่อยู่โทรศัพท์นี่บ่ได้นอน ไม่ได้นอนเลยค่ะ ไปเอ็นแม่ตู้ซักเสื้อนะ
เอายังมาแล้วบัดนี้นะ
มาแม่ก็ต้องไปรีบเครื่อง
ใครมีเด็กเพชรเนาะไปที่ย่างที่ได้กินเมื่อเพชรมาให้หอมเออ นี่มีหอมเมื่อกี้เลย ยูสุว่าจะเป็นว่าเป็นโกมีที่ตลาด
คือกล้าเราแล้วมีกลุ่มด้วย
กูเดือเอาบัตรมาหือ
มีห้าเวลาอยู่
บ่ได้มีเพิ่นอันเฮาไปตลาดละเพิ่นฝากเฮา
ตามมือกูเด้อ
ฝากเพื่อเอ้ยอำมาลาเพิ่นคิดว่าเฮาอยู่ในบ้านเฮาว่าเฮาบ่ได้อยู่พูดละ
กล่องมันก็จะ
ฝาก
ลาม เท้านี่เริ่มไปละเอออีกสามปีได้กินข้าวหลายคิดแด้ มันแน่แน่เท้าเออ
ตอนนี้โลกใกล้สิแล้วแล้วเนาะนี่มาเบิ่งแม่บางโลก เด็กละเจ็ดโมงแล้วทุกคนเนาะคือว่าเด็กเข่งละ เด็กละอากาศเย็นละ เว้าสิบ่ได้ละ <laughs> ขี้มูกตันดัง
เป็นหวัดเฮงเอาอันอันนั้นทาคอได้สินอนอย่าวิกนะ
เมื่อคืนนี้แห้งเฮาแห้งนอนแต่ห้าโมงบนทำไมเนาะ
อืม
ไข่ นอนห้าโมง
อันนั้นเอายาวิกทาคอหั่นแม่
อันนี้พอซื้อด่างเจียด่างเนื้อแบบซองวะ
ด่างนึงอันเก้าของเพิ่นเด้
อืม
หกสิบพันแม่ไปซื้อเพิ่น ก็กุ้มละได้ทึนละกินมื้อวานนี้ได้ดิ
นี่ลูก
โอ้
นี่ฮ้อน
บ่ อืมโทษ อืม ฮ้อน
นี่ทุกคน เบิ่งแม่จับโซ่เบิ่งแม่ตัวนั้นนะ ว่าตัวลุกแล้ว มอดได้ให้แน่
โอ้ยบ่ฟ้ามอดได้ไปห้องน้ำน่ะ
เออ
บ่ฟ้ามอดเด้อ ได้ยังยัง
ได้เสาเอ็ดโตแบ่งพี่แบ่งน้องแล้วก็เหลือสิบสามตัวเนาะทุกคนเนาะปันกิปันกันกินคนละเล็กละน้อยเพราะว่า มันบ่บ่แม่นว่าสิได้หลายเฮงปานนั้นหั้นนะแล้วมันก็บ่ได้ว่าสิได้ทุกมื้อหั้นนะเนาะนี่ ใช้ซ้ำนี้เนาะ นี่ โอ้ย บ่มีไฟต้องได้ใช้โทรศัพท์เนาะนี่ งงงงง งง เอ็ดสิเอ็ดจะกินนี่แม่
สิเฮ็ดหมกบ่แล้วเฮ็ดลามบ่
ฮะ
พ่อว่าสิเฮ็ดลามได้เฮ็ดหมกได้
เออเดี๋ยวมาท้าเบิ่ง อี พี ต่อไปทุกคน
นี่
การเฮ็ดหลามเจีย
จากมือเดียวและมืออันเทื่อสิไปสิเอาไว้ก่อนก็
เออหันแหละจนพ่อเฮ็ดพู้นแหละจึงสิพาเบิ่งเนาะน้องลี่ก็บ่สร้างเฮ็ดเพราะว่าบ่เคยกิน แล้วก็บ่มักกินเด้เพิ่นว่าแซ่บว่าซั่นเออตอดว่า ตอดว่าแซ่บแท้แซ่บว่า
มักอันมันซื้อมาให้แม่กินก็แซ่บแท้ละบ่เขาเฮ็ดขาย
เออว่ะ
อืมคันบ่ฮู้เฮ็ดมันก็บ่แซ่บเสื้อมังแค้นแด่ แล้วก็ ผักผักซีเขาเฮ็ดน่ะ
เออ ลกก็จะเอาแต่อันนี้ออกนะ เอาแต่คนทั้งล่างมันนี่ออกนี่ นี่ เดี๋ยวตัวนี้จะเอาไว้ให้แม่บางลูก เดี๋ยวให้แม่บางลูกให้เบิ้งเนาะ อ้อยเป็นหวัด <coughs> พี พี เอฟ ซี เป็นจังได๋เด้ช่วงนี้ เริ่มหนาวแล้วก็รักษาสุขภาพเด้อเนาะ
โฮมยาได้คันบ่ดีแท้ แม่ก็คือว่าเจ็บหัวมื้อนี้สิเริ่มปันอันนั้นอีกแล้วบ่
ลก เอาหนังออกเออเอาอัน ขนออกขนหลังขนท้องขนหัว
อืม
เนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้เนาะมื้อหน้าสิพา พี พี เอฟ ซี ไปเบิ่งพ่อไปเอาเด้อเนาะอยู่สวนยางพุ่นแหละ คลิปนี้แบบนั่งกินข้าวอยู่แล้วก็แบบปึ๊บปั๊บพอพอดีเอามาแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งเลย ปีนี้ได้กินเทื่อนึงแล้วเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สองแล้วไหมเนาะ
อืม
เทื่อแรกคันได้จากโตน้อยเดียวนึงเนาะ
อืม
สุดนี้เอามาจนตกใจกลางกระตาเสาเอ็ดโตหลายแหงจับกองมาถ่ายเนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ก็สิฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี หน้าเด้อเนาะว่าเราสิเฮ็ดอีหยังกินเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราสองคนแม่ลูกขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะ
อ่ะแล้วละได้ละสำ
พอดีแล้วเนาะ
ล้างก่อนล้างใส่ถุงยางเนี่ย
ไปล้างใส่ถุง